สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หุ้นเมกาง่ายจัง ช่องที่จะทำให้การลงทุนในตลาดหุ้นอเมริกา เป็นเรื่องง่ายและเข้าใจได้สำหรับทุกคนครับ วันนี้เรามีนัดกันกับหุ้นมหาชนขวัญใจนักลงทุนทั่วโลก เจ้าของฉายา ราชาแห่งการลดน้ำหนัก นั่นก็คือ NVO หรือ Novo Nordisk นั่นเองครับ เชื่อว่าหลายคนที่มีหุ้นตัวนี้อยู่ในพอร์ต ตอนนี้อาจจะกำลังกุมขมับ หรือรู้สึกอึดอัดใจอยู่ไม่น้อย เพราะราคาหุ้นในช่วงที่ผ่านมา ดูเหมือนจะซึมๆลงมาเรื่อยๆ สวนทางกับความฮอตฮิตของยา Ozempic และ Wegovy ที่ใครๆก็พูดถึง คำถามสำคัญที่อยู่ในใจเพื่อนๆตอนนี้คือ ตกลงแล้ว อาณาจักร NVO กำลังจะขาลงแล้วหรือเปล่า คู่แข่งอย่าง Eli Lilly กำลังจะแซงหน้าไปใช่ไหม และที่สำคัญที่สุดที่ราคามันย่อลงมาขนาดนี้ เป็นโอกาสทองในการช้อนซื้อ หรือเป็นสัญญาณเตือนภัยให้รีบหนี ในคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆ ไปเจาะลึกงบการเงินไตรมาส สาม ปี สองพันยี่สิบห้า แบบละเอียดยิบ แกะแคะทุกตัวเลขสำคัญ วิเคราะห์ทิศทางอนาคต และปิดท้ายด้วยกราฟเทคนิค เพื่อหาจุดเข้าซื้อที่ได้เปรียบที่สุด ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ คิว สาม สองพันยี่สิบห้า ไฮไลท์ ภาพรวม เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพรวมผลประกอบการไตรมาส สาม กันก่อนเลยครับ ถ้าดูแค่ผิวเผิน หลายคนอาจจะตกใจว่า เฮ้ย ทำไมกำไรดูไม่โตระเบิดระเบ้อเหมือนเมื่อก่อน แต่ช้าก่อนครับ เราต้องมาดูไส้ในกันครับ ในไตรมาสนี้ Novo Nordisk สามารถทำยอดขายรวมได้ถึง สองแสนสองหมื่นเก้าพัน ล้านโครนเดนมาร์ก หรือคิดเป็นการเติบโตถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเราตัดผลกระทบของค่าเงินออกไปแล้ว constant exchange rates ตัวเลข สิบห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับบริษัทยาขนาดยักษ์แบบนี้ ถือว่าไม่ขี้เหร่เลยนะครับ ยังเติบโตได้แข็งแกร่งมาก แต่จุดที่ทำให้หลายคนกังวล คือบรรทัดกำไรสุทธิที่โตขึ้นมาแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ครับ ทำไมยอดขายโต สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่กำไรโตแค่ สี่เปอร์เซ็นต์คำตอบอยู่ที่คำว่า transformation หรือการปรับโครงสร้างองค์การครับ ในไตรมาสนี้ NVO ตัดสินใจทำสิ่งที่กล้าหาญมาก คือยอมเจ็บตัวระยะสั้น ด้วยการบันทึกค่าใช้จ่ายพิเศษแบบครั้งเดียว one off items มูลค่าสูงถึง เก้าพัน ล้านโครน เพื่อปรับโครงสร้างบริษัท และลดจำนวนพนักงานลงประมาณ เก้าพัน ตำแหน่งทั่วโลก เพื่อนๆ อย่าเพิ่งมองว่าเป็นเรื่องร้ายนะครับ การลดคนครั้งนี้ไม่ได้แปลว่าบริษัทกำลังถังแตก แต่เป็นการรีดไขมันเพื่อให้องค์กรคล่องตัวขึ้น และนำงบประมาณที่ประหยัดได้ไปทุ่มให้กับทีม อาร์ แอนด์ ดี เพื่อวิจัยยาตัวใหม่ๆ และทีมขายเพื่อสู้กับคู่แข่งในอนาคตครับ ถ้าเราตัดค่าใช้จ่ายพิเศษก้อนนี้ออกไป จริงๆ แล้วกำไรจากการดำเนินงานของเขาจะโตถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว นี่คือสิ่งที่ยืนยันว่าธุรกิจหลักของเขายังแข็งแรงมากๆครับ Revenue Drivers เจาะลึกรายได้ ทีนี้เรามาดูกันครับว่า รายได้ที่เติบโตขึ้นมานั้น มาจากพระเอกคนไหนบ้าง แน่นอนครับว่า พระเอกขี่ม้าขาวของเรายังคงเป็นกลุ่ม Obesity Care หรือยาลดน้ำหนักนำทัพโดย Wegovy ครับ ในไตรมาสนี้รายได้จากกลุ่มนี้เติบโตแบบก้าวกระโดดถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์และถ้าเราเจาะลงไปดูเฉพาะตัว Wegovy อย่างเดียว เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่า ในตลาดโลกที่ไม่ใช่อเมริกา International Operations ยอดขายโตขึ้นถึง หนึ่งร้อยหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์หรือเกือบ สาม เท่าตัว นี่แสดงให้เห็นว่ากระแสความต้องการยาลดน้ำหนักทั่วโลกยังคงร้อนแรง และเพิ่งจะอยู่ในช่วงเริ่มต้นเท่านั้น ส่วนพระรองสุดหล่ออย่าง Ozempic ในกลุ่มยารักษาเบาหวานก็ยังทำหน้าที่ได้ครับ โตขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์แม้จะดูน้อยเมื่อเทียบกับยาลดน้ำหนัก แต่ต้องเข้าใจว่า Ozempic เป็นฐานรายได้ที่ใหญ่มาก การโตระดับนี้ถือว่าช่วยพยุงพอร์ตได้ดีเยี่ยม แต่ก็ต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งครับว่า Ozempic เริ่มเจอแรงกดดันเรื่องราคาขายในสหรัฐ price erosion และปัญหาการผลิตไม่ทันทำให้การเติบโตเริ่มชะลอลงบ้างตามวัฏจักร อีกกลุ่มที่น่าสนใจคืออินซูลินครับ หลายคนมองว่าเป็นธุรกิจตะวันตกดิน แต่ไตรมาสนี้กลับมาโตได้ สามเปอร์เซ็นต์หลักๆ มาจากการปรับราคาสุทธิในอเมริกาครับ ถือเป็น cash cow ที่ยังรีดกระแสเงินสดมาให้บริษัทได้เรื่อยๆ ครับ Financial Health สุขภาพทางการเงิน ขยับมาดูเรื่องสุขภาพทางการเงินกันบ้างครับ ส่วนนี้สำคัญมาก เพราะจะบอกว่าบริษัทมีสายป่านยาวพอที่จะสู้ในสงครามระยะยาวไหม ดูที่บรรทัด gross margin หรืออัตรากำไรขั้นต้นครับ อยู่ที่ แปดสิบเอ็ดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์เพื่อนๆ ฟังไม่ผิดครับ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ขายของ ร้อย บาท เป็นต้นทุนผลิตแค่ สิบเก้า บาท ที่เหลือคือกำไรขั้นต้น นี่คือความมหัศจรรย์ของธุรกิจยาที่มีนวัตกรรมครับ มันเป็นกำไรที่สูงเสียดฟ้าและหาได้ยากในอุตสาหกรรมอื่น แต่ถ้าเทียบกับปีก่อนมันลดลงมานิดหน่อยครับ เพราะบริษัทมีการผลิตยาใหม่ๆ และเริ่มรับรู้ค่าเสื่อมราคาจากโรงงานใหม่ๆ เข้ามา แต่ตัวเลขที่ผมอยากให้เพื่อนๆ โฟกัสจริงๆ คือ CAPEX หรือ Capital Expenditure หรือเงินลงทุนครับ ในช่วง เก้า เดือนที่ผ่านมา NVO ทุ่มเงินลงทุนไปแล้วกว่า สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด พันล้านโครน เพิ่มขึ้นมหาศาลเลยครับ เงินจำนวนนี้เอาไปไหน เอาไปสร้างโรงงานครับ เพื่อนๆ คงเคยได้ยินข่าวใช่ไหมครับว่า ยา Wegovy ขาดตลาด ผลิตไม่ทันความต้องการ นี่แหละครับคือวิธีแก้ปัญหาของเขา เขาไม่ได้นิ่งนอนใจ แต่กำลังทุ่มเงินมหาศาลเพื่อขยายกำลังการผลิต ทั้งสร้างโรงงานเอง และไปซื้อโรงงานของ Catalent การที่ Free Cash Flow หรือกระแสเงินสดอิสระลดลงในไตรมาสนี้ ไม่ใช่เพราะขายของไม่ได้ แต่เพราะเอาเงินไปลงเสาเข็ม สร้างโรงงานเพื่อรองรับยอดขายในอนาคตต่างหากครับ มองในมุมนักลงทุนระยะยาว นี่คือสัญญาณที่ดีครับว่า ผู้บริหารมั่นใจว่า demand จะยังอยู่ไปอีกนาน Future Outlook อนาคต คราวนี้มาถึงประเด็นที่ทุกคนถกเถียงกันมากที่สุด อนาคตของ NVO จะเป็นยังไงในเมื่อ Eli Lilly L L Y มี Zepbound ที่เคลมว่าลดน้ำหนักได้ดีกว่า ผมอยากจะบอกว่า NVO ไม่ได้หมดมุกนะครับ เขามีไม้ตายซ่อนอยู่ใน pipeline ที่น่าตื่นเต้นมาก ตัวแรกที่ต้องจับตาคือ CagriSema ครับ จำชื่อนี้ไว้ให้ดีนะครับ CagriSema เป็นยาฉีดรุ่น Next Gen ที่ผสมผสานระหว่าง cagrilintide และ semaglutide เข้าด้วยกัน ผลการทดลองเบื้องต้น ชี้ว่ามันสามารถลดน้ำหนักได้ดีกว่า Wegovy รุ่นปัจจุบัน และมีลุ้นที่จะชนะ Zepbound ของคู่แข่งได้ด้วย เรากำลังรอผลการทดลองเฟส สาม ปลายปีนี้ ถ้าออกมาดีนี่คือ game changer ที่จะทำให้ NVO กลับมาเป็นผู้นำด้านประสิทธิภาพอีกครั้งครับ ตัวที่ สอง คือความฝันของคนกลัวเข็ม Amycretin แบบกิน Oral ครับ ลองจินตนาการดูนะครับ ถ้าเรามียาลดน้ำหนักที่มีประสิทธิภาพสูงเท่ากับยาฉีด แต่มาในรูปแบบเม็ด กินง่ายๆ วันละครั้ง ตลาดจะกว้างขนาดไหน นี่คือสิ่งที่ NVO กำลังพัฒนาและเข้าสู่เฟส สาม แล้วครับ และสุดท้ายคือการขยายตลาดไปสู่โรคอื่น ๆ หรือ comorbidities ครับ ล่าสุด Wegovy ได้รับอนุมัติให้ใช้รักษาโรค MASH หรือไขมันพอกตับได้แล้ว และยังมีผลการศึกษา SOUL ที่ยืนยันว่ายาช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจได้ การขยายข้อบ่งใช้แบบนี้สำคัญมากครับ เพราะจะทำให้บริษัทประกันยอมจ่ายเงินค่ายาให้ผู้ป่วยง่ายขึ้น reimbursement ซึ่งจะเปิดตลาดกลุ่มลูกค้าประกันได้มหาศาลเลยครับ Technical View มุมมองกราฟ ฟังเรื่องพื้นฐานมาเยอะแล้ว ใจชื้นขึ้นมาบ้างไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน ในฐานะนักลงทุน เราต้องดูราคาประกอบด้วยครับ เรามาดูกราฟเทคนิคกันแบบตรงไปตรงมาครับ ต้องยอมรับความจริงครับว่า กราฟ NVO ในระดับ Daily Time Frame ตอนนี้อยู่ใน downtrend หรือแนวโน้มขาลงที่ชัดเจนครับ ราคายังคงวิ่งอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ ทั้งเส้น ห้าสิบ ร้อย และ สองร้อย วัน เส้นสีต่างๆ ที่เห็นในกราฟ ซึ่งเส้นเหล่านี้ตอนนี้ทำหน้าที่เป็นแนวต้านครับ พยายามจะขึ้นก็โดนตบลงมา ตอนนี้ราคากำลังทดสอบแนวรับสำคัญบริเวณ สี่สิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ ดอลลาร์ ถึง สี่สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์ครับ ซึ่งเป็นจุดวัดใจมาก ๆ จุดอันตราย เพื่อนๆ ต้องระวังแนว สี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ ให้ดีครับ นี่คือ low เดิม previous low ถ้าหลุดตรงนี้ถือว่าเสียทรงอย่างหนัก อาจจะลงไปได้ลึกกว่านี้ ใครมีของอยู่ต้องพิจารณาจุด stop loss หรือบริหารความเสี่ยงให้ดีครับ จุดกลับตัวสำหรับคนที่คันไม้คันมือ อยากจะเข้าซื้อ ผมแนะนำให้ใจเย็นๆครับ อย่าเพิ่งรับมีด ควรรอให้ราคาเด้งกลับขึ้นไป ยืนเหนือเส้น E M A ห้าสิบ วัน หรือประมาณ ห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์ให้ได้ก่อน เพื่อเป็นการยืนยันว่าแรงขายเริ่มหมด และแรงซื้อเริ่มกลับมาจริงๆ ซื้อแพงกว่านิดหน่อย แต่ปลอดภัยกว่าเยอะครับ
บทสรุปคำแนะนำ มาถึงบทสรุปกันครับ ตกลงแล้ว NVO ตอนนี้น่าซื้อหรือขาย คำแนะนำของผมคือ hold หรือ accumulate หรือถือ ทยอยสะสมเมื่อย่อตัวครับ ทำไมถึงมองแบบนั้น พื้นฐานยังแกร่ง ธุรกิจยาลดน้ำหนักไม่ใช่กระแสชั่วคราวครับ แต่มันคือเมกะเทรนด์ของโลกที่เพิ่งจะเริ่มต้น NVO เป็นผู้นำตลาด มีเงินสดเหลือเฟือ มีโรงงาน และมีpipeline ยาที่แข็งแกร่ง ระยะสั้นอาจจะอืด เราต้องยอมรับว่าในช่วง สามถึงหก เดือนข้างหน้า งบอาจจะไม่ได้ดูหวือหวามาก เพราะโดนกดดันจากค่าใช้จ่ายในการสร้างโรงงานและการปรับโครงสร้าง valuation เริ่มสมเหตุสมผล การที่ราคาหุ้นย่อลงมาทำให้ P E ratio เริ่มลงมาอยู่ในจุดที่น่าสนใจกว่าตอนที่มันทำ all time high ครับ กลยุทธ์การเทรด สายลงทุนระยะยาวหรือ VI ถ้าราคาลงมาในโซน สี่สิบสามถึงสี่สิบห้า ดอลลาร์ ผมมองเป็นจุดที่น่าสนใจมากในการเริ่มทยอยไม้แรกเพื่อเก็บสะสมครับ เพราะ downside เริ่มจำกัด สายเก็งกำไร รอให้กราฟสร้าง base ให้เสร็จก่อน หรือรอ breakout ห้าสิบเอ็ด ดอลลาร์อย่างที่บอกไปครับ สิ่งที่ต้องติดตาม จับตาดูข่าวผลการทดลองยา CagriSema ช่วงปลายปีนี้ให้ดีครับ ถ้าข่าวดีมาหุ้นมีโอกาสดีดแรง และติดตามความคืบหน้าของโรงงานใหม่จะเริ่มผลิตได้เต็มที่เมื่อไหร่ สุดท้ายนี้การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ เพื่อนๆ อย่าลืมนำข้อมูลนี้ไปทำการบ้านต่อ และตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับ ถ้าชอบคลิปวิเคราะห์เจาะลึกเข้าใจง่ายๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องหุ้นเมกาง่ายจัง
ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดโอกาสการลงทุนดีๆ แบบนี้สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ